การปฏิบัตินั้นมันเป็นไปตามลำดับขั้นตอนไม่มีประเภททางลัด พยายามกันพยายามฝึกปฏิบัติต่อไป บางครั้งปฏิบัติไปนานๆมันเหนื่อยเหมือนกัน ถ้าคนที่ไม่เคยปฏิบัติก็จะไม่เข้าใจผู้ปฏิบัติ เคยปฏิบัติก็รู้ว่าเวลามันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆ เวลามันท้อมันท้อจริงๆ เวลาเบื่อมันสุดๆไปเลย คำว่าสุดๆนี่เรียกว่าไม่รู้จะทำอะไร นอนเฉยๆ นอนหมดอะไรตายอยากในชีวิตนอนแผ่สองสลึงไปเลย บางครั้งก็ไม่รู้ว่ามันเหนื่อยเพราะอะไรอย่างนี้เป็นต้น ดื่มน้ำปานะก็ไม่หายเหนื่อย นั่นแหละ ถ้าเป็นแบบนี้มันสุดๆทุกอย่าง ถ้าเราไม่เท่าทันกิเลส ก็จะพาเราแวะข้างทาง ต้องระวัง พระพุทธเจ้าบอกว่ามันมารมันมี มารมันก็จะมาขัดขวาง หรือฆ่าหรือทำลายความดีของเรา หรือขัดขวางเรา ไม่ให้ไปให้ถึงที่ ไม่ให้ไปที่ถึงความดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กิเลสตัวแรกกิเลสมาร ตัวนี้มันสุดยอดมันเก่งจริงๆ เวลาเบื่อนี่ต้องระวัง เคยเป็นนะเบื่อหนอ สี่ทุ่มไปแล้ว เบื่อหนอบ่นกับตัวเองอย่างนั้น หลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ตื่นมาหายแล้วความเบื่อ ตีสองขึ้นมาใหม่ ความเบื่อหายเป็นปลิดทิ้ง ถ้าเราสยบยอม มันก็เสร็จเลย ก็เลิกกำหนดเลิกปฏิบัติไม่เอาแล้วแต่ถ้าเกิดเรานึกขึ้นได้มีสติได้เท่าทันได้และยังคงกำหนดต่อไป มันก็จะดีขึ้นมาเอง บางคนยังพอคิดบวก เราคงไม่มี บุญไม่เคยสั่งสมบุญกุศลมา ทานเราคงน้อย ศีลเราคงไม่บริสุทธิ์เท่าที่ควร สมาธิก็ไม่ค่อยมี ก็ต้องฝึกกันไป เอาแล้ว นี่แหละ มันเป็นทางคิดบวก เราก็เอามา มันก็ทำให้เรามีสติที่จะฝ่าฟันต่อไป นี่แหละความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จมันก็ต้องอยู่ที่นั่นสักวันหนึ่ง แต่ถ้าเราท้อแท้เสียก่อน เราหมดแล้วเราหยุดทำเสียก่อน เราไม่ทำแล้ว เราทิ้งการปฏิบัติไป เราปล่อยปละละเลยหน้าที่ของเราไป นั่นแหละมันเป็นทางแห่งความเสื่อม เพราะว่าเราไม่ เราไม่เท่าทันกิเลส กิเลสบางตัว เช่นความเหนื่อยบาง ความท้อนั้น บางทีแล้วมันอยู่เป็นเดือนๆได้เลยนะ ถ้าเราเข้าใจไปว่ามันเที่ยง มันอยู่กับเราตลอดไป เราก็จะท้อแท้ และเราก็จะเลิกล้มความตั้งใจของเราไปตามมัน ดังนั้นต้องสู้ต่อไป อย่าลดละความเพียร
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ